สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ฟ้ามาแนะนำบริการ Flythru จากสายการบินไทย AirAsia X ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณอยู่ที่ Phuket แล้วต้องการเดินทางไปยังญี่ปุ่น ปกติคุณทำยังไงคะ เราก็ต้องเช็คอิน โหลดสัมภาระ แล้วบินจาก Phuket ไปกรุงเทพก่อน พอถึงกรุงเทพปุ๊บ ลุกจากเก้าอี้ คุณก็ต้องไปเอากระเป๋าสัมภาระต่างๆของคุณมาไว้ที่ตัว แล้วไปเช็คอินอีกรอบ เอากระเป๋าโหลดขึ้นเครื่องอีกรอบ เพื่อ ทำทำไม เสียเวลา แต่ด้วยบริการ Flythru จากสายการบินไทย AirAsia X หลังจากที่คุณเช็คอิน โหลดสัมภาระที่ Phuket เรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นเครื่องมาลงที่กรุงเทพก่อน แต่พอมาถึงแล้ว คุณไม่ต้องไปรอกระเป๋า ไม่ต้องไปเช็คอินใหม่ ไม่ต้องโหลดสัมภาระใหม่ แถมเสียภาษีสนามบินแค่รอบเดียวเท่านั้น นั่งชิคๆจิบกาแฟ รอขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถบินจากทั่วประเทศไปสู่ญี่ปุ่น ด้วยบริการ Flythru จากสายการบินไทย AirAsia X ได้แล้วค่ะ